กินข้าวหรือยังครับ
ยังครับ หิวมากเลยครับ
มาตั้งแต่กี่โมงนะครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
กินเถอะนะครับโอ้ผมจะไปผมยังวะ
เอ้ย เข้าใจครับ
ไปกินข้าวเถอะครับเออ
เออโอเคครับแล้วเป็น
คนเห็นไหมนี่ก็คือบรรยากาศสไตล์วัยรุ่นนะนะก็ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าการเข้าธรรมะแบบวัยรุ่นอ่ะมันจะมาแบบว่าธรรมดงธรรมดาแบบเดินจงกรมไม่ได้มันต้องแบบอย่างนี้แต่ว่า ฮะ ดูหน้าด้วย พี่ด็อกเตอร์อยากทำ vlog เพราะว่าอะไรรู้ไหม inspiration คือมาจากเขาเขาเป็นตัวจุดประกายนะฮะที่แบบอยากให้ผมทำคลิปนี้นะฮะเพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนดังใน TikTok นะครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
วัยรุ่นชอบแบบว่าเข้าไปถามคำถามเกี่ยวกับธรรมะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็ธรรมะได้อ่ะก่อนนี้เราก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็สมมติว่าเราแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพิจารณาทีละเม็ดอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นใช่ไหมถ้าเรายังอยู่ในโลกเราก็สามารถ
ใช่ เออใช่
ก็เป็นบรรยากาศที่เราชาวแก๊ง wni.inbuddh แก๊งอินพุตนะครับผมได้รับทานข้าวนะครับก็เป็นค่ายธรรมะที่ค่อนข้างมีความพิเศษนะครับผมอันนี้เป็นแก๊งมาจากไหนครับมาจากที่
มาจากบ้านครับ
เอามาจากบ้าน
ใช่มาจากบ้าน
ธรรมะที่ได้จากวันนี้คือ
ไม่ใช่ตัวเราใช่
อ่า
Wow.
ไม่ใช่ตัวเรา
คุณไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่
เออ
มาสวัสดีครับ
มีการสอนเทรนช่องอะไรวะ
จินตเทศนะฮะจินตัวเทศตัวตึงบริหารมอลังสิต
เออช่องจินตเทรน ไม่เห็นพูดเก่งเนี่ยคือคนที่เขาแบบว่าอยู่ข้างๆเต็นท์เมื่อคืนนะครับ นี่ตัวดีนะคนมาจีบเยอะนักนี่น้องสาวผมนะครับน้องสาวแบบตั้งแต่ชาติที่แล้วมั้งนี่คนที่มาจากขอนแก่นนะครับผมเปิดตัวก่อนติค่อยว่า เออเปิดโตไม่ได้คนพูดได้ มันเอาอันเทสเตอร์มาให้ลองแล้วบอกเลยราคาโคตรคุ้มนี่นี่ดิ โอ้มันเป็นตาแสบใช่เนาะทางเหนียวโอ้ยนี่คือค่ายอะไร
มันเดินไปอยู่ไหนมา ครูเงาะ ให้
อ๋อครูก็ให้มาอ๋อสวาปามได้แบบว่าอยากอะไรก็กินได้ไม่มีการแบบว่าประมาณประเมินอะไรอย่างนี้ไม่มี no เรามาทำมาเราต้อง
ไม่ ได้ค่ะได้ ถ้าเป็น no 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 no
มีความสุขความสุขของเราก็คือกัน อ่ะผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับผม
มีซิงเกิลแต่งเพลงเอง cover เล่นหนังสั้นนิดหน่อยค่ะ
ผมมาคุ้นเขาแล้วผมก็หาชื่อช่องเขาไม่เจอแต่ว่าจำได้
search คำว่าผู้กันใน YouTube เจอเลย
เจอเข้ามาพูดกันใน YouTube เจอเลยครับเขาอ่ะกดลิงก์ตั้งแต่แบบเห็นค่ายเลยไม่พิจารณาอะไรเลยแสดงว่าแบบ
เขาเลือกผม
เออนี่ครับผมคำคมของเขาในวันนี้นะครับนี่ความผิดคนนี้เลยความผิดคนนี้ไม่ยอมชาร์จกล้องนะ
คอมเมนต์ด่าผมได้เลยนะผมชื่อโปรแกรม
เออนี่ช่องเขาที่อะไรนะโปรแกรม
ผมชื่อโปรแกรมอะช่อง
ไม่เขามีช่องของเขาอยู่ใช่หรอ
ช่องชื่ออะไรนะ
ช่อง
ช่องผมชื่ออันอันครับผม
อันอัน
อ่าอันอัน
อ่า
A U N A U N ครับผมไป search หาได้
หรือว่า ไปดูคุณโชว์ได้ที่
ไปดูโชว์ผมได้ที่เอ่อสามย่านมิตรทาวน์ครับอากตันยูนี่
อ่ะก็
แค่ชื่อก็ดีแล้วอากตันยูขับครับผม
อยู่สามย่านมิตรทาวน์
หยุดเฉพาะวันจันทร์เท่านั้นฝากด้วยนะครับผม
อย่าลืมไปอันนี้คุณโปรแกรมเขาด้วยนะครับไปถล่มเขาเยอะนะครับเพราะว่าเขามายุ่งกับน้องเขามายุ่งกับน้องสาวผมครับ
ถล่มเยอะๆเลยครับ
ตอนนี้อยู่กับคุณอันนะครับคุณอันมีอะไรจะโปรโมทครับ
ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่อง i Error ค่ะ เข้าไปกด report นะคะ กดด่า คอมเมนต์ด่าเยอะๆเลยนะคะฉันชอบมาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากช่องอะไรแบบนี้ครับอันนี้ช่องของตัวเองใช่ไหมฮะ
ช่องมันมันฝากช่องหนู
ซึ่งเราก็จะมีแบบว่าแกนหลักสำคัญอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่าเรียบร้อยอยู่เนาะในกล้องอะเนาะแต่ว่าตัวจริงเขาก็แบบก็เป็นแบบคนเรียบร้อยเนาะเวลาอยู่ในช่องเขาก็จะมีความวันนี้อินพุตนะคะอ่า
ไม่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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้
ชื่อจอร์ดี้นะคะอันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
สวัสดี
ผมชื่อวันนี้ฮะ ฉันเนี่ยบอกเลยนะว่าเขาชอบทำมือยังไงนะพี่โปรแกรม
เออเออเวลาอยู่ได้เออ
อันนี้ก็สังเกตเนาะว่าฉันเป็นอย่างนี้
โอ้ วันนี้เอ้ย คุยมาสังเกต
ก็ ฝากช่องวันนี้อินพุตด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของพระพุทธศาสนา
อ่า
อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะแบบเฮ้ยฉันน่ะมีความทุกข์ในใจ แล้วมันหาทางออกไม่ได้ ซึ่งความทุกข์นั้นน่ะมันก็สามารถเป็นได้ทั้งความทุกข์ในเรื่องของครอบครัวความทุกข์ของเรื่องของแฟนหรือแม้แต่ศักยภาพในการทำงานตูนี้จะบอกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะช่วยคุณได้หมดทุกอย่าง
เออ เออแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามาทำมาแล้วจะแบบว่าสนงสเนงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีนะครับผม
จะมาแบบว่า ยุบหนอพอง หน
no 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 ครับผม
อย่างหนอซ้ายหนอขวาหนอ
ดูจากสภาพพวกผมก็น่าจะรู้นะฮะว่าลิงขนาดนี้ ถ้าจะมาอยู่ธรรมะมันจะขนาดไหนนะครับ
เราดู จำมากเพราะเมื่อกี้คือร้องไห้เพราะว่าซึ้งเห็นปะเพราะว่ามัสคาร่าเลอะเพราะว่าซึ้งจนหมดทั้งแถวร้องไห้แบบ
ค่ายนี้อาจจะ มีแค่สองสามวันนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเอ่อ
ไป
เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดีของพวกเรา
ไปดูในช่องของวันนี้ได้นะครับก็คืออันนั้นคือเขาจะแบบคัดสาระในตัวเขาออกมาแล้วนะครับผมซึ่งเวลาที่อันไม่มีสาระก็จะอยู่ข้างนอกนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูมาดูในช่องนี้นะ <laughs> จะมีครั้งต่อไปไหมครับผมมีแน่นอนใช่ไหม
ไม่ไม่มีสาระก็อยู่ในค่ายเนี่ยแหละค่ะ ครั้งครั้งต่อไปโอ้ยมีแน่นอน
มีแน่นอนนะครับผมรอทุกคนอยู่เออรอทุกคนอยู่
คุณอยากมา ถ้าคุณอยากมาติดตามได้ที่เพจ Input หรือว่า Tiktok วันนี้ Input มีการประกาศออกไปว่าจะรับสมัครรุ่นสามเนี่ยเมื่อไหร่นะคะ
เราจะมีการ อ๋อ
ก็ถ้าใครอยากมาหลุดพ้นจากทุกข์อ่าใครอยากมีแนวทางในการปฏิบัติในชีวิตก็อยากคนเนี่ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เดี๋ยวให้เขากินข้าวก่อนเขาเมื่อยแล้วทุกคน
เออเมื่อย
ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้ที่มีความรู้มากกว่าทุกๆคนนะครับเป็นความรู้ที่ตรงกับรุ่นราวเดียวกันกับเรานะครับผมอันนี้คุณต้นตาลเอออ่ะคุณต้นตาล ผมถามนี่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยได้ยินคำคำนี้คือคำว่าเจตสิกปะเออเจตสิกก็คืออะไร
เจต เจตสิกคืออารมณ์ย่อยๆของใจครับ ถ้าแบ่งโดยละเอียดเนี่ยมีเป็นร้อย แต่ว่ามันมี subset ใช้คำภาษาเราแล้วกันมี subset ของมันว่า อารมณ์แบบนี้นะคือจัดอยู่ในหมวดแบบนี้อารมณ์แบบนี้จัดอยู่ในหมวดแบบนี้ซึ่งถ้าแบ่งแบบ half half ครึ่งครึ่งเป็นร้อยอารมณ์ร้อยอารมณ์ใจคนเราเป็นร้อยคุณถ้าใครบอกว่าฉันรู้สึกแบบนี้อธิบายไม่ได้เลยบาลีมีอธิบายหมดครับ
เป็นร้อยเลยเหรอ อื่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อันหนึ่งก็มีแต่ผมจำภาษาบาลีไม่ได้อ่าทีนี้แบ่งกุศลกับอกุศลเท่านั้นเองโดยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนิเสธซึ่งกันและกันแปลว่า
อ๋อ อ๋อ
subset เนี่ยจะไม่เกิดพร้อมกันใช่ถ้าหากว่า
อ๋อตรงข้ามกันอ่า
subset จิตอยู่อย่างนี้ปุ๊บก็จะไม่เกิดตัวนี้อ่าดังนั้นเจตสิกเหล่านี้ในเมื่อมันเป็นกลุ่ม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 ใช่ไหมทีเนี้ยการที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะครอบมาตัวหนึ่งใช่จึ๊บเดี๋ยวก็ยึดเจตสิกเหล่านี้อยู่ในความรู้สึก
ไปดึงอย่างนี้เหรอ ไม่อะอะไรคือตัวไปดึงมา
จิตครับอ่ะมันมันประกอบกันมาเป็นจิตเราครับ
อ๋อมันมีการแยกเป็นกลุ่ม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 
อ่าอ่าอ่าพอเจออะไรมากระทบเราใช่ไหมตึ้งเข้าสู่เวทนาสังขารปรุงแต่งแล้วก็ก่อเป็นวิญญาณในเขาวิญญาณตรงนี้แหละ
คือก็คือ เพราะว่าทุกอย่างมันคือธาตุบนโลกธาตุนี้แต่มันเล็กมากๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ ครับอารมณ์เหล่านั้นก็จะเป็นแบบนั้นโดยผลของวิญญาณขันธ์นั่นแหละก็จะเป็นดวงจิตที่สั่งสมไปด้วยเจตสิกต่างๆอย่างนี้
อ่าโอเคโอเคโอเค อ๋อ
มันก็คือองค์ประกอบของจิตเรา เราจะเห็นว่าอ่ะค่อยๆละความชั่วนะหลังจากนั้นพอเราแยกเรื่องตรงนี้ไปเรื่อยๆเราถึงจะสั่งสมความดีแต่เอาเป็นจริงความเป็นจริงก็คือคนปกติเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าอะไรดีและอะไรไม่ดีแค่เลือกเอาสิ่งที่ดีมาเป็นตัวเราแยกก่อนว่าอะไรกุศลกับอกุศล
อื ม อืม อยู่กับคุณครูเงาะนะครับโอ้ย
หาค่ะ
อะไรที่เป็นแบบข้อทำง่ายๆให้กับวัยรุ่นรุ่นพวกผมหน่อยครับ
จริงกับตัวเองให้มากที่สุดอะเศร้าก็เศร้าได้ไม่ผิดก็แค่เข้าไปรู้ความเศร้าแล้วดูมันซิว่าไอ้ความเศร้ามันอยู่กับเรานานไหมเราไม่ต้องไปอยากอะให้หายเศร้าลองดูมันเฉยๆอะอยากให้มันหายนะถ้าเราดูมันเฉยๆนะ
นี่
เดี๋ยวมันหายก่อนที่เราจะเลิกอยากอีก
ครับผม การเข้าธรรมะเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอตอนแก่นะครับ
อืม เอาถูก
ยิ่งเข้าตั้งแต่วัยรุ่นเนี่ยยิ่งดีครับจะยิ่งแบบเจริญครับผม
บางทีไปตอนแก่แล้วอะยากเพราะอะไรรู้ป่ะร่างกายด้วยสุขภาพ
มันไม่ อ๋อมาสังขารอ่าใช
สองคือบาง่ทีไปยึดถืออะไรมาเก่าๆแก่ๆแล้วก็
เออตั้งนานกว่าจะเลิกครับ
ยึดมั่นอ่าแต่เด็กเนี่ยมาแบบสมองแบบไบรท์มากอย่างเนี้ยมากับทริปเนี้ยเด็กๆเนี้ยพร้อมที่จะรับ
คุณครูรู้คุณครูเหมือนเป็นพูดเหมือนเป็นแม่ของแบบอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาราทุกคนเลยอ่ะผมต้องไปแล้วนะครับคุณครู
สิ่งดีๆ เออเออบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณครูมากนะครับขอเจอกันนะครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ต้องขออภัยคุณครูด้วยนะครับที่ผมรีบๆในคลิปนี้ก็คือแบบว่ารถตู้ตามแล้วนะครับแล้วก็ต้องรีบไปขึ้นรถนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรอแล้วก็ไปกันไม่ทันนะครับแล้วก็ต้องขอโทษคนดูแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับที่ภาพในกล้องมันสั่นๆแล้วก็มัวๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนี้เลยตอนแรกอะ แล้วก็อย่างที่ผมได้เขียนไปนะครับก็คือผมประทับใจกับครูเงาะมากๆจริงๆนะครับครูไม่ใช่แค่ครูในการสอนการแสดงคือครูเปรียบเสมือนแม่คนเปรียบเสมือนแม่พิมพ์ของชาติที่ดูแลทั้งศิษย์แล้วก็หวังดีต่อศิษย์แล้วก็ยังสั่งสอนให้ลูกศิษย์เนี่ยเติบโตไปในทางที่ถูกต้องที่ควรด้วยคือครูมีความเข้าใจในวัยรุ่นมากๆมันทำให้แกประหว่างเจนนะมันถูกลดลงได้เยอะมากๆเลยที่สำคัญก็คือพอครูมีความเข้าใจในวัยรุ่นมากๆใช่ไหมครับก็ทำให้การเล่าธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าถึงวัยรุ่นได้มากขึ้นด้วยรวมถึงตัวพวกเราเองตัวพวกผมเองที่เป็นวัยรุ่นเองเนี่ยก็อยากที่จะเข้าหาธรรมะมากขึ้นเพราะว่าครูเองก็เป็นแม่แบบที่ดีมาตลอดในด้านวงการบันเทิงทุกคนก็ต้องเห็นอยู่แล้วแหละทั้งฝีมือการแสดงแล้วก็การประสบความสำเร็จต่างๆเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหลายส่วนเลยนะครับก็คือต้องขอขอบคุณพระอาจารย์ต้นขอขอบคุณทีมงานขอขอบคุณวันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนขอขอบคุณแม่บ้านขอขอบคุณ คุณหญิงที่ให้สถานที่ในการให้พวกเรามาใช้ในการปฏิบัติธรรมแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดีเปรียบเสมือนกับเรามาแบบโอ้โหมาพักตากอากาศรีสอร์ทเลยบรรยากาศดีทุกอย่างดีมีอาหารเลี้ยงอย่างดีคือเอาตรงๆนะเหมือนไม่ได้มาเข้าค่ายธรรมะเหมือนมาทัศนศึกษากับเพื่อนตอนสมัยมัธยมอะ feel feel อย่างนั้นเลยแต่พวกเราก็ได้ธรรมะกลับมาจริงๆคือมันมีหนทางในการจัดการความทุกข์ได้เยอะขึ้นเว้ยแล้วในที่เนี้ยมันก็มีแต่วัยรุ่นนะคือผมว่าถ้าวัยรุ่นอย่างพวกเราเนี่ยสามารถเข้าถึงธรรมะได้เนี่ยผมว่าใครๆก็สามารถเข้าถึงธรรมะได้เหมือนกันนะเอาตรงๆนะครับอีกเรื่องนึงก็คือผมอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปนี้เลยที่นี่ผมกะว่าผมจะมาที่นี่แบบเงียบๆมาเสาะหาบางอย่างแล้วก็มาทำภารกิจบางอย่างในการแก้ทุกข์ของผมนี่แหละแล้วก็ภารกิจอีกบางอย่างด้วยที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำคลิปอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศในค่ายอะไรมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะพอเดาได้ประมาณนึงว่าเออมันก็คงเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีความสนุกบ้างอะไรบ้างแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบโอ้โห enjoy ขนาดนี้ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรต่อกันแล้วแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงกับค่ายนี้คือขอขอบคุณจริงๆที่ที่มันมีโอกาสนี้มาให้เราได้เจอกันนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆมากๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนด้วยที่ที่มีความทุกข์อยู่แล้วก็อาจจะเดินผิดทางถูกทางหรืออะไรไม่แน่ใจกับตัวเองอะไรเงี้ยลองมาเป็นเพื่อนกันมา join ใน community นี้ได้นะครับผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตทุกๆคนมากๆแล้วผมเองก็จะเป็นกำลังหนึ่งด้วยนะครับที่ช่วยในการ support ค่ายนี้นะครับแล้วก็ support ทุกๆคนเลยนะครับจะช่วยเผยแผ่แล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ได้เท่าที่กำลังของตัวเองจะมีแล้วก็จะทำได้อย่างเต็มที่ที่สุดสัญญาแบบนั้นเลยครับต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นในข้างหน้าผมก็จะทำถ้ามีข้อมูลอะไรตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าพวกเราก็หวังดีแล้วก็อยากจะแชร์ข้อมูลอยากจะแชร์สิ่งดีๆส่งต่อไปถึงทุกคนจริงๆนะครับแล้วเอาไว้มาเจอกับความบ้าบอคอแตกสนุกสนานในช่องนี้อีกได้นะครับผมในคลิปหน้ามีหลากหลายรูปแบบรายการมากครับเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
ไม่ชอบความเป็นครูเหรอครับ ชอบเป็นครูป่ะครับอยากเป็นครูป่ะครับ
รู้อีก รู้อีก
คือการทำบุญมันก็มีหลายแบบเนาะมันก็มีทำทานถือศีลภาวนาอะไรเงี้ยซึ่งภาวนาก็พูดง่ายๆก็นั่งสมาธิอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ไม่นั่งนะผมนอนสมาธิอย่างเดียวเลยพอทำสมาธิบ่อยๆมันก็เป็นบุญที่ค่อนข้างสูงเนาะระลึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ยพอเราอธิษฐานอะไรอ่ะมันจะอธิษฐานขึ้นทุกคนผมยังไม่ได้สำเร็จทุกเรื่องหรอกแต่ว่าหลายเรื่องมันเห็นแล้วก็ยังรอเรื่องที่ยังไม่สำเร็จอยู่แต่ก็อยู่ในศีลในธรรมดีซึ่งการที่จะปฏิบัติให้มันถูกต้องแล้วแบบอธิษฐานได้อะไรเงี้ยไปดูในช่องของวันนี้ได้นะก็คือช่องของแบบเพื่อนสนิทผมเองนะแล้วก็เป็นน้องที่สนิทแล้วก็ช่องของครูเงาะช่องของอาจารย์หลายๆอาจารย์เลยอะอยู่ในกลุ่มอะไรเงี้ยสามารถไปดูได้วิธีการทำให้ถูกต้องทีนี้ไอ้รายละเอียดของการปฏิบัติสมาธิหรือว่าทำให้มันได้อะไรเงี้ยทำให้มันถูกทางอะไรเงี้ยไปดูในทางนู้นดีกว่าผมไม่อธิบายผมขอเล่าเรื่องที่แบบทุกคนน่าจะไม่ค่อยได้รู้หรอกเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าให้ฟังว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าเก่งมากเก่งกว่าวิทยาศาสตร์ในไทยอีกอะไอ้วิทยาศาสตร์ที่ปัจจุบันที่เป็นอีกอะเพราะว่าท่านรู้เรื่องหลายๆอย่างที่วิทยาศาสตร์อะเพิ่งมาพิสูจน์ได้ก็เยอะอะเออซึ่งจะมีหลายๆเรื่องที่แบบวิทยาศาสตร์เพิ่งมาเจอแต่ก่อนแบบโลกแบนโลกกลมอะไรเงี้ยพระพุทธเจ้ารู้ตั้งนานแล้วเถียงกันมาตั้งเยอะใช่ไหมปัจจุบันก็ยังมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่แบบร่างกายของเราเงี้ยพระพุทธเจ้ารู้ตั้งนานแล้วว่ากระดูกมีกี่ท่อนห ลำไส้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยวิทยาศาสตร์เพิ่งมารู้ที่หลังด้วยซ้ำแหละว่าผมจะเล่าเรื่องนึงที่ทุกคนน่ะน่าจะไม่ได้ฟังจากที่ไหนบ่อยๆอะไรเงี้ยให้ฟังเรื่องที่เราเห็นภาพชัดๆเลยก็คือเรื่องแบบระบบสุริยะจักรวาลระบบกาแล็กซี่อะไรเงี้ยพูดในแง่วิทยาศาสตร์มีดวงอาทิตย์อีกเป็นพันๆดวงอะไรเงี้ย
พระพุทธเจ้าเคยบอกไว้ก่อนวิทยาศาสตร์
ซึ่ง พระพุทธเจ้าบอกไว้ตั้งนานมากแล้วเออก็คือเป็นเรื่องที่แบบพิสูจน์ได้อีกอันนึงแต่อีกอันนึงที่สำคัญคนยังไม่ค่อยได้ฟังก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวกแรงโน้มถ่วงเกี่ยวกับเรื่องพวกแรงมิติควอนตัมอะไรเงี้ยเออเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ควอนตัมทุกคนพระพุทธเจ้ารู้มาก่อนหน้านี้ก่อนที่วิทยาศาสตร์จะได้ใช้คำว่ามิติควอนตัมอีกนะกลศาสตร์ควอนตัมของไอน์สไตน์อะไรเงี้ยทำไมไอน์สไตน์ถึงนับถือพระพุทธเจ้าอะไรก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละทุกคนเป็นวิทยาศาสตร์ในหนังเรื่อง Interstellar ก็คือการที่คนขึ้นยานอวกาศแล้วไปนอกโลกไกลๆเลยไปตรงหลุมดำอะไรเงี้ยคือไกลจากโลกมากแรงโน้มถ่วงมันก็ต่างกันใช่ไหมแล้วก็เวลาในมิติมันจะต่างกันอะไรเงี้ยซึ่งตามหลักการวิทยาศาสตร์ควอนตัมเนี่ยก็คือถ้าคนขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์แล้วเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแบบระดับนั้นอะเร็วกว่าแสงปะเออเร็วเท่าเร็วแสงหรือเร็วกว่าแสงอะคือเร็วมากอะแล้วก็ไปอยู่อีกที่แรงโน้มถ่วงมันต่างกันจากโลกอะเวลามันจะเดินต่างกันดังนั้นก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่บอกได้ว่าทำไมคนขึ้นไปถึงดวงจันทร์เอ้ยคนขึ้นไปนอกโลกไกลๆมากๆแล้วตามในหนังอะแล้วกลับมาคือตัวเองยังหนุ่มอยู่แต่ว่าคนที่บ้านอะคนที่อยู่บนโลกอะแก่หมดแล้วอะไรเงี้ยคือเวลามันเดินต่างกันโดยที่คนที่อยู่บนยานก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเวลาเหมือนกันนะแล้วไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องที่ผมพูดอะเรื่องวิทยาศาสตร์ควอนตัมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันพิสูจน์ยังไม่ได้ทุกคนมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วก็ใครที่อยากรู้คือไปดูในรายการชื่อเรื่องว่าใดๆในโลกล้วนฟิสิกส์ของพี่ป๋องแปงของ The Standard มั้งถ้าจำไม่ผิดชื่อช่องอ่ะใน YouTube ดีมากอันนั้นอ่ะก็จะแบบเชื่อมโยงกับพุทธศาสนาได้ดีมากคือเขามีการพิสูจน์โดยใช้นาฬิกาควอนตัมอะไรต่างๆนานาพิสูจน์แล้วว่าหลักการเนี้ยคือเป็นหลักการจริงๆผมจะบอกว่าพระพุทธเจ้ารู้ตั้งนานแล้วและกล่าวมาในพระไตรปิฎกหรือว่าในธรรมต่างๆที่เราได้ฟังกันอ่ะเยอะตั้งนานแล้วด้วย